ข้อนี้นะครับเป็นหนึ่งในข้อที่พี่จะพยายามบอกน้องทุกคนว่า ออกข้อสอบชัวร์ นะก่อนอื่นเนี่ย อ่านโจทย์จบบอกพี่หนึ่งหน่อย ว่าโจทย์ข้อนี้อยู่ในเรื่องอะไร อยู่ในเรื่อง ตัวแปรสุ่ม นะครับและ การ แจกแจง ความน่าจะเป็น นะครับส่วนตัวเนี่ยพี่หนึ่งจะรวบนะครับรวบบทนี้ให้อยู่ในบทให้เป็นส่วนหนึ่งของบทสถิติ นะครับที่บอกว่าสถิติเป็นบทที่ออกเยอะสุด นะปีหนึ่ง4ข้อ5ข้อเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพี่หนึ่งมีการรวบเอาบทนี้เข้าไปรวมอยู่ด้วย นะครับเป็นบทสุดท้าย เป็นบทที่เรียกว่าหลักสูตรใหม่ หนูจะเจอข้อสอบ เรื่องนี้ตั้งแต่ปี2564เป็นต้นไป นะถ้าหนูไปทำข้อสอบเก่าย้อนหลังว่าจะเป็นข้อสอบแพท1ข้อสอบ9วิชาสามัญก่อนปี2564หนูจะไม่เจอโจทย์เรื่องนี้เลย โอเคตรงนี้ก่อนนะและออกสอบมาโดยตลอด นะครับทุกปีเลยปีหนึ่งอย่างน้อย1ข้อ2ข้อ นะเป็นบทที่โคตรละคุ้ม ใครเรียนบทนี้มาไม่ดีใครฝึกทำโจทย์บทนี้มาน้อยนะครับกลับไปหาโจทย์มาทำเยอะๆโจทย์ที่โรงเรียนอาจจะน้อยครับเนื่องจากเป็นโจทย์หลักสูตรใหม่ไปหาโจทย์ตามคู่มือหนังสือต่างๆก็น้อยที่แนะนำนะครับแหล่งข้อมูล นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้แชร์กันเยอะนะครับของฟรีมีเยอะใส่ใจหน่อย สมจิต พิมพ์รายงาน20หน้า มีความน่าจะเป็นที่จะพิมพ์ผิด <coughs> อยู่ 0.2 นะครับแต่ละหน้ามีความน่าจะเป็น 0.2 ที่นายสมจิตจะพิมพ์คำบางคำในหน้านั้นผิด จงหาความน่าจะเป็นที่สมจิตจะพิมพ์รายงานทั้งฉบับโดยไม่มี <coughs> นะครับไม่มีคำที่ผิดเลย โจทย์เรื่องนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยหนูต้องเข้าใจก่อนว่า มันเป็นตัวแปรสุ่มชนิดใด นะครับพี่บอกเลยข้อนี้เป็นตัวแปรสุ่มอะไรครับ ทวินาม นะครับเพราะมีจุดสังเกต3ข้อ ข้อแรก ทดลองหลายครั้ง นี่เป็น characteristic character ไม่ใช่ characteristic นะมัน log expo เป็น character ของ ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องแบบทวินามเลยนะครับต้องทดลองหลายครั้งข้อ2มีผลลัพธ์ได้แค่2แบบ two possible outcome เท่านั้น ข้อ 3 P และ Q คงที่ P คือ pop of success Q คือ pop of fail นะครับ P บวก Q ต้องเท่ากับ 1 อันนี้รู้อยู่แล้ว P บวก Q เป็น 1 ข้อนี้นะครับทดลองหลายครั้ง ทำไมอ่ะพิมพ์ตั้ง20 หน้า มีผลลัพธ์ได้แค่2แบบคือพิมพ์ถูกหมด กับมีพิมพ์ผิดบ้าง นะครับ P คืออะไร นะครับ P คือผลลัพธ์ ที่เราสนใจ pop of success success ในที่นี้คือมีการพิมพ์ผิด นะครับแปลว่า P คือ 0.2 นี่คือ P ถ้า P เป็น 0.2 แน่นอน Q ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ 0.8 โจทย์เรื่องตัวแปรสุ่มเนี่ยพี่บอกเลยว่า2บรรทัดแรกสำคัญสุด นะบรรทัดแรกคือให้ตัวแปรสุ่ม x แทนอะไร นะครับนิยามมาให้ได้อันที่2ค่าที่ เป็นไปได้ ของตัวแปรสุ่ม x มีอะไรบ้าง หลายคนนะครับไปดูเฉลย นะครับเขาก็ไม่ได้เขาบรรทัดแรกเขาก็ไม่เริ่มแบบพี่หรอกก็คือซัดเลยเขียนสูตรแทนค่าสูตรคำนวณตัวเลข พี่บอกว่าตรงนั้นใครๆก็ทำได้ สำคัญกว่าตรงนั้นคือ2บรรทัดแรก คือไม่จำเป็นนะครับจะเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องจะเป็นตัวแปรสุ่มทวินามตัวแปรสุ่มแบบเอกรูปหรือตัวแปรสุ่มแบบทั่วๆไปจะเป็นตัวแปรสุ่มชนิดไหนก็ตามแต่ นะครับ2บรรทัดแรกนี่สำคัญสุด หนูให้ตัวแปรสุ่ม x แทนอะไร ไม่ต้องแบบนิยามตามหนังสือนะลูกนิยามตามหนังสือตัวแปรสุ่มคือฟังก์ชันจากปริภูมิตัวอย่างโอ้โหน้องครับนิยามแบบนั้นไร้สาระ คณิตศาสตร์ไม่ใช่วิชาท่องจำ ตัวแปรสุ่มคืออะไร หนูสนใจอะไรตัวนั้นเนี่ยคือตัวแปรสุ่ม สนใจอะไรอันนั้นแหละคือตัวแปรสุ่ม สนใจอะไรให้อันนั้นคือตัวแปรพอเข้าใจนะพี่แต่มันมีคำว่าสุ่มนี่มันมาจากไหน นะครับมันมาจาก หนูต้องสนใจ จากการทดลองสุ่มคำว่าสุ่มที่มาจากการทดลองสุ่ม หนูสนใจอะไรจากการทดลองสุ่มนั้นๆอันนั้นแหละตัวแปรสุ่ม เข้าใจป่ะเพราะงานนี้ให้ตัวแปรสุ่ม x แทนอะไรครับ จำนวนหน้า ที่มีการพิมพ์คำบางคำผิด มีการพิมพ์ คำบาง คำ ผิด มันค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x อาจจะไม่มีพิมพ์ผิดเลยจนกระทั่งมึงพิมพ์ผิดทุกหน้า เข้าใจไหมลูกถ้าหนูเขียน2บรรทัดนี้ได้ปุ๊บหนูเข้าใจไปเกิน 50% ละ บรรทัดต่อมาครับ พี่จะเรียกสิ่งนี้ว่าฟังก์ชันความน่าจะเป็น นะครับกรณีที่เป็นตัวแปรสุ่มทวินามหนูก็ต้องจำสูตรให้ได้ ไม่มีคำ ที่พิมพ์ผิดเลยแปลว่า x เท่ากับ0นะข้อนี้แปลหนูกำลังหา px เท่ากับ0 n คือจำนวนครั้งที่ทดลองทั้งหมดงานนี้ครับมันต้องพิมพ์หมด20หน้า n เป็น20 x เป็น0 p คือ 0.2 ยกกำลัง0 q คือ 0.8 ยกกำลัง20ลบ0 20 c 0ได้1 0.2 กำลัง0ก็ได้1นะครับแล้วก็ 0.8 กำลัง20จบนะครับข้อนี้ก็ตอบช้อยข้อที่1นะครับบางคนไปดูเฉลยเขาก็จะเริ่มจาก3บรรทัดนี้เขาไม่ค่อยเขียน2บรรทัดแรก ซึ่งบอกตรงๆว่าไม่ชอบ เนี่ยมัน2บรรทัดแรกเนี่ยเด็กๆไม่ค่อยเขียน เวลาดูเฉลยส่วนใหญ่จะเจอ3บรรทัดนี้ ไม่เอา นะครับเรียนแบบนั้นไม่รู้จริง ถ้ารู้จริงต้องนิยามให้ได้ก่อนว่าตัวแปรสุ่ม x แทนอะไร แล้วค่าที่เป็นไปได้ ของตัวแปรสุ่ม x มันเป็นอะไรได้บ้าง เก็ตไหมลูกนะครับอ่ะ เน้นๆนะเรื่องนี้นะออกข้อสอบบ่อยนะครับ ออกปีนึงก็อย่างน้อย 1-2 ข้อแน่ๆ นะครับฝากไว้ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น